สวัสดีครับเพื่อนๆรูปที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับสร้างจาก Alisa Chatbot นะครับเป็นแชทบอทที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับรูปที่ได้นะครับเกิดจากคำสั่งที่เราสั่งให้อลิสาทำการวาดรูปภาพที่เราต้องการนะครับและเพื่อนๆก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับแล้วก็สนทนาได้กับ AI Chatbot ที่ชื่ออลิสานะครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับให้เพื่อนๆทำการแอดไลน์อลิสาเข้าไปก่อนนะครับพิมพ์คำว่าแอดนะครับแล้วก็ตามด้วยอลิสานะครับแล้วก็กดค้นหาแล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนกันได้เลยครับเมื่อเราทำการเพิ่มเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเริ่มการแชทกันได้เลยครับ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดและก็ข้อมูลต่างๆของอลิสานะครับให้เพื่อนๆอ่านเหมือนเป็นบทนำก่อนการใช้งานนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาอ่านข้อมูลตรงนี้ก่อนการใช้งานนะครับเพื่อทำความเข้าใจกันได้ครับเรามาเริ่มการใช้งานพูดคุยสอบถามกันนะครับผมลองถามน้องเล่นๆนะครับว่าวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับหวยจะออกอะไรนะครับผลคำตอบที่ได้ก็คือ ขออภัยฉันไม่สามารถทำนายหมายเลขลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลในวันที่ 16 ได้ ก็แค่ลองพิมพ์ถามเล่นๆดูนะครับเผื่อว่าเขาจะมีคำตอบประมาณไหนนะครับอยากจะรู้คร่าวๆเนาะส่วนเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถที่จะใช้อลิสานะครับในการให้คำแนะนำของเราได้นั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับเหงาไม่รู้จะคุยกับใครนะครับก็ลองมาแชทบอทคุยกับอลิสาเล่นๆได้นะครับผมและในฟังก์ชันต่อมานะครับเราจะให้อลิสานะครับทำการวาดรูปตามที่เราสั่งนะครับวิธีการให้อลิสาวาดรูปนะครับเพื่อนๆพิมพ์ดังนี้นะครับ slash ตามด้วย img นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เพื่อนๆต้องการให้อลิสาวาดรูปนะครับถ้าเกิดต่อท้ายอยากให้ปรับขนาดเท่าไหร่เนี่ยให้พิมพ์ขีดขีด wh แล้วก็3ต่อ2หรือ2ต่อ3เนี่ยตามขนาดรูปภาพที่เพื่อนๆต้องการที่จะให้เขาออกแบบตามขนาดไซส์ได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับน้องก็จะประมวลผลนะครับเพื่อนๆก็ทำได้เพียงรอนะครับจะช้าจะเร็วนะครับขึ้นอยู่กับการประมวลผลนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นผมก็รอประมาณสัก5นาทีถึง10นาทีนะครับรูปที่ได้ก็จะปรากฏมาแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากได้รูปอะไรนะครับก็พิมพ์ keyword กันได้เลยครับผมหลังจากนั้นก็ทำได้แค่เพียงรอนะครับรูปบางรูปอาจจะนานมากๆนะครับรูปบางรูปก็เร็วนะครับแล้วแต่บอกไม่ได้เนาะว่ามันช้าหรือเร็วเพราะว่าแต่ละรูปเนี่ยเขาประมวลผลแล้วก็วาดรูปเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับเมื่อเพื่อนๆได้รูปแล้วนะครับก็สามารถที่จะเซฟแล้วก็เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งสาระดีๆนะครับที่เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ